พบนวัตกรรมเพื่อสุขภาพกับ Touch ที่ร้านยากรุงเทพ สัมผัสเครื่องตรวจสุขภาพอัตโนมัติ Smart Health Check และชุดตรวจสุขภาพอัจฉริยะ Home Care สามารถตรวจสุขภาพและวิเคราะห์ข้อมูลได้รวดเร็ว ด้วยระบบที่ทันสมัย พร้อมแสดงผลตรวจได้ทันที ให้คุณปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพได้ทุกเวลา ตรวจสุขภาพได้ง่ายๆทุกวันกับ Touch พร้อมดูผลตรวจผ่านแอปพลิเคชัน Touch Good Health ได้ทุกที่ สัมผัสนวัตกรรมสุขภาพจาก Touch ได้ที่ร้านยากรุงเทพ สาขาสุขุมวิท เก้าสิบห้า ค่ะ ยกระดับเรื่องสุขภาพด้วยนวัตกรรมจาก Touch